ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่3เดือนมกราคมปี 2022 นะครับ เมื่อเช้านี้ทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินเข้าถล่มในพื้นที่ภาคสกายนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลายประมาณ4ลำนะครับเข้าไปโจมตีในพื้นที่แล้วมีทหารประมาณ50นายนะครับเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับแล้วไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านนะครับไปควบคุมในวัดต่างๆนะครับในพื้นที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้กลุ่ม KNDF ทหาร KA หรือกลุ่ม PDF นะครับ3กลุ่มได้รับบาดเจ็บล้มตายไปหลายคนนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินเข้าถล่มเมื่อเช้านี้นะครับมีพี่น้องชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ เห็นเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลายตก1ลำนะครับในพื้นที่ภาคสกายนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงปืนอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆพี่น้องชาวบ้านบางส่วนก็ต้องวิ่งหนีเข้าป่านะครับทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินเข้าถล่มนะครับส่วนภาคพื้นดินมีทหารจำนวนมากนะครับเข้าไปตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านนะครับมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายนะครับกับทหารมินอ่องลายกับกลุ่มปกป้องประชาชนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับในพื้นที่ภาคสกายแต่พี่น้องชาวบ้านบอกว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์ทหารมินอ่องลายตก1ลำนะครับเมื่อบ่าย 2ที่ผ่านมานี้เองนะครับในพื้นที่ภาคสกายก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้อง เมื่อวันที่1เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทหารมินอ่องลายใช้โดรนหรือใช้เครื่องบินเข้าถล่มนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันใกล้ๆกับหมู่บ้านปาแลนะครับภาคสกายทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันไปจำนวนมากนะครับที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นเป็นข่าวอยู่เมื่อวานนี้นะครับแต่ทหารมินอ่องลายใช้โดรนรุ่นใหญ่นะครับเอาระเบิดลูกใหญ่โยนลงใส่บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF หรือ KNDF นะครับร่วมกับทหาร KA ร่วมกันหลายกลุ่มนะครับได้ใช้โดรนบังคับนะครับโยนระเบิดลงใส่รถขบวนทหารมินอ่องลายเกือบ70กว่าคันนะครับเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายแต่กลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนบินระยะไกลนะครับแล้วติดลูกระเบิดด้วยนะครับโยนลงใส่รถขบวนทหารมินอ่องลายได้รับความเสียหายนะครับทำให้ทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไปประมาณ10กว่านายนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านปาเลนะครับภาคสกาย มีฐานมินออนไลน์อยู่2ฐานด้วยกันนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนโจมตีทหารมินออนไลน์3วันติดต่อกันนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์ได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับหลายพื้นที่หลายเส้นทางนะครับที่กลุ่มปกป้องประชาชนฝึกโดรนสำเร็จนะครับใช้ลูกระเบิดติดกับโดรนแล้วโยนลงไปใส่ฐานของมินออนไลน์นะครับก็มีการได้รับความเสียหายไปจำนวนมากนะครับทหารมินออนไลน์ก็มีโดรนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นโดรนที่ทันสมัยกว่านะครับเป็นรุ่นใหญ่แต่กลุ่มน้องๆเยาวชนฝึกใช้โดรนที่มีผู้ใจดีนะครับซื้อโดรนมาให้แล้วขว้างลงใส่นะครับฐานของมินออนไลน์นะครับได้เผยแพร่ภาพวิดีโอนะครับว่าใช้ลูกระเบิดนะครับโยนลงใส่ฐานมินออนไลน์นะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านปาแลนะครับแล้วรถขบวนอีกเกือบ70กว่าคันได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้ก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่ภาคสกาย จอมินตูนได้ประกาศเอาไว้นะครับว่าจะเข้าไปยึด ในรัฐกะยาหรือภาคสกายภายในวัน2วันนี้นะครับก็ใช้เครื่องบินเข้าถล่มอย่างหนักนะครับหลายพื้นที่ทหารมินออนไลน์ใช้ปืนใหญ่เข้าถล่มแต่ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านนะครับที่ลำบากอยู่ที่สุดนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับได้รับบาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากนะครับต่อสู้กับทหารมินออนไลน์เนื่องจากว่าทหารมินออนไลน์มีปืน sniper นะครับส่องทางไกลแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับพี่น้องแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับในพื้นที่ภาคสกายก็ยังร้อนแรงหลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกันครับที่ทหารมินออนไลน์พยายามจะเข้าไปยึดสถานที่ต่างๆนะครับในพื้นที่ก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับจำนวนมากนะครับถ้าจะเข้าไปยึดในภาคสกายมันก็ไม่ง่ายนะครับเนื่องจากว่าทหาร KA หรือ KNDF กับกลุ่มปกป้องประชาชนวางกับดักไว้หลายพื้นที่หลายเส้นทางด้วยกันนะครับถ้าไม่ใช้เครื่องบินก็จะเข้ามาได้ยากนะครับ ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโจมตีนะครับหลายพื้นที่หลายเส้นทางด้วยกันก็ยังมีการปะทะกันอยู่ทุกวันนะครับพี่น้อง
မဟုတ်မဟုတ်မဟုတ်ငါတို့ ပြစ်တာမဟုတ် မဟုတ်မဟုတ် မဟုတ်မဟုတ်
เราไปต่อกันอีกประเด็นครับพี่น้องในพื้นที่รัฐกะชินหรือ KIA นะครับร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF ดักซุ่มโจมตีทหารมินออนไลน์นะครับที่เข้ามาในพื้นที่รัฐกะชินนะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีอยู่2กองพันด้วยกันนะครับทหารมินออนไลน์เสริมกองกำลังเข้ามามีทหารประมาณ70กว่านายนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับได้ดักซุ่มโจมตีทำให้ทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บไปหลายนายนะครับการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ20กว่านาทีนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินเข้ามาบินไปบินมาหลายพื้นที่นะครับในรัฐกะชินทหารมินออนไลน์ก็ยังเข้าไปในพื้นที่อยู่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนในพื้นที่รัฐกะชินก็มีจำนวนมากนะครับร่วมกับทหาร KIA ดักซุ่มโจมตีทหารมิ่นอ่องลายอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับ ประมาณ 9 โมง 50 นาที มีการปะทะกันเกิดขึ้น ทำให้ทหารมิ่นอ่องลายเสียชีวิตไป 5 นายนะครับ บาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกัน ก็ยังมีประเด็นร้อนนะครับ ในรัฐกะฉิ่น ทหารมิ่นอ่องลายพยายามเข้าไปยึดสถานที่ต่างๆ นะครับ ในรัฐกะฉิ่นก็มีทหารเข้าไปจำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าทหารมิ่นอ่องลายได้ประกาศเอาไว้นะครับ ว่าจะเปิดสงครามทั่วประเทศนะครับ หลายพื้นที่หลายรัฐด้วยกัน ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้น ทำให้ทหารมิ่นอ่องลายพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลานะครับ ใช้แต่คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่เข้ามาสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับ ทหารมิ่นอ่องลายก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่เข้ามาแล้วถูกทหาร KA หรือ KNDF นะครับ ที่ฝึกมาอย่างดี สุดท้ายทหารมิ่นอ่องลายก็สู้ไม่ได้นะครับ ต้องยอมจำนนอยู่หลายสิบนายด้วยกันนะครับ แต่ทหารเท่าที่เห็นก็จะเป็นคนแก่ จะมีอายุนะครับ แม้แต่เอาปืนติดตัวก็ยังจะไม่ไหวนะครับ แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้นะครับ ทหารมิ่นอ่องลายก็เอาคนที่ติดคุกนานๆ นะครับ เอามาเป็นทหาร แล้วมาเป็นแนวหน้าของตัวเองนะครับ สุดท้ายก็เสียชีวิตหรือยอมแพ้อยู่ตลอดเวลานะครับ ดูเอาตามในภาพนี้นะครับ ทหารมิ่นอ่องลาย แม้แต่เอากระเป๋าไปยังจะไม่ไหวนะครับ มีอายุหลายคนนะครับ ที่กลุ่มน้องๆ เยาวชนจับกุมแล้วปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้านนะครับ ยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။